สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาเจอกับครูติ๊กอริสาปิ่นเมฆอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็น EP ที่ 38 แล้ว ซึ่ง EP ที่ 38 เราก็จะมาเรียนรู้คำศัพท์กันค่ะคำศัพท์จากเรื่องอาหารดีชีวีมีสุขนั่นเอง ซึ่งจะเป็นบทที่ 4 นะคะ อยู่ในหนังสือภาษาพาทีค่ะ แต่นักเรียนจะต้องฝึกอ่านคำศัพท์ไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้คำศัพท์จากเรื่องนี้กันเลยค่ะ คำศัพท์คำแรกค่ะ กูปอง กูปองหมายถึง บัตรหรือตั๋วที่ใช้แลกของซื้อของหรืออาหาร ลักษณะของกูปองก็เป็นเหมือนกับรูปที่คุณครูนำมาให้ดูตรงนี้นะคะ กูปอง คำว่า แคลเซียม แคลเซียมหมายถึง เป็นของแข็งสีขาว เนื้ออ่อน เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของกระดูกและฟัน แคลเซียม คำว่า เมนู เมนูหมายถึง รายการอาหาร เมนู คำว่า ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์หมายถึง สิ่งที่ทำขึ้น ผลิตภัณฑ์ คำว่า ธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กหมายถึง ส่วนประกอบที่สำคัญของเม็ดเลือดแดง ธาตุเหล็ก คำว่า รสแซ่บ รสแซ่บหมายถึง รสอร่อย ซึ่งจะเป็นภาษาถิ่นอีสานค่ะ รสแซ่บ คำว่า วัตถุดิบ วัตถุดิบหมายถึง สิ่งที่เตรียมไว้เพื่อประกอบอาหารหรือผลิตเป็นสิ่งต่างๆ วัตถุดิบ คำว่า อุบัติเหตุ อุบัติเหตุหมายถึง เหตุที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด อุบัติเหตุ คำว่า แอโรบิก แอโรบิกหมายถึง กายบริหารที่ต้องเคลื่อนไหวตามจังหวะดนตรี คำว่า อุโบสถ อุโบสถหมายถึง สถานที่ที่พระสงฆ์ประชุมกัน เพื่อทำสังฆกรรมหรือพิธีกรรม อุโบสถ ต่อไปค่ะเรามาฝึกอ่านประโยคจากเรื่องนี้กันค่ะสำหรับประโยคแรกค่ะ พ่อซื้อกูปองอาหารให้ปอและป๋อ นักเรียนลองอ่านดูค่ะ พ่อซื้อกูปองอาหารให้ปอและป๋อ ประโยคต่อไปค่ะ การขับรถถูกกฎช่วยลดอุบัติเหตุ อ่านพร้อมกันค่ะ การขับรถถูกกฎช่วยลดอุบัติเหตุ ผักสีเขียวมีแคลเซียมสูงทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง ผักสีเขียวมีแคลเซียมสูงทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง ในงานแสดงสินค้ามีผลิตภัณฑ์ชั้นดีจากที่ต่างๆจำหน่าย ร้านอาหารนี้มีเมนูชื่อแปลกๆ เช่น มณโฑต้มแซ่บ ระกาผัดขิง พร้อมกันอีกหนึ่งรอบค่ะ ร้านอาหารนี้มีเมนูชื่อแปลกๆ เช่น มณโฑต้มแซ่บ ระกาผัดขิง ต่อไปค่ะ เป็นกิจกรรมค้นหาคำศัพท์ค่ะ สำหรับคำแรกค่ะ มีความหมายว่า เป็นของแข็งสีขาว เนื้ออ่อน เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของกระดูกและฟัน ตัวเลือกที่ 1 อนุรักษ์ ตัวเลือกที่ 2 แคลเซียม ตัวเลือกที่ 3 ธาตุเหล็ก ตัวเลือกไหนคะ ที่จะเป็นของแข็งสีขาวเนื้ออ่อน เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของกระดูกและฟัน คำว่าแคลเซียมนั่นเองค่ะ แคลเซียม กายบริหารที่ต้องเคลื่อนไหวตามจังหวะดนตรี ตัวเลือกแรก แอโรบิก ตัวเลือกที่ 2 อุบัติเหตุ ตัวเลือกที่ 3 กูปอง แอโรบิกนั่นเองค่ะ แอโรบิกหมายถึงกายบริหารที่ต้องเคลื่อนไหวตามจังหวะดนตรี บัตรหรือตั๋วที่ใช้แลกของหรืออาหาร ตัวเลือกแรก วัตถุดิบ ตัวเลือกที่ 2 คูปอง ตัวเลือกที่ 3 เมนู ตัวเลือกไหนคะ ตัวเลือกที่ 2 ค่ะ คูปอง หมายถึงบัตรหรือตั๋วที่ใช้แลกของหรืออาหารค่ะ สิ่งที่เตรียมไว้เพื่อประกอบอาหารหรือผลิตเป็นสิ่งต่างๆ ตัวเลือกแรก ผลิตภัณฑ์ ตัวเลือกที่ 2 รสแซ่บ ตัวเลือกที่ 3 วัตถุดิบ คำไหนคะที่จะหมายถึงสิ่งที่เตรียมไว้เพื่อประกอบอาหารหรือผลิตเป็นสิ่งของต่างๆ คำว่าวัตถุดิบนั่นเองค่ะ วัตถุดิบ สถานที่ที่พระสงฆ์ประชุมกันเพื่อทำสังฆกรรมหรือพิธีกรรมทางศาสนา ตัวเลือกที่ 1 เจดีย์ ตัวเลือกที่ 2 อุโบสถ ตัวเลือกที่ 3 กุฏิ ตอบข้อไหนคะ ตอบว่าอุโบสถนั่นเองค่ะ อุโบสถก็คือสถานที่ที่พระสงฆ์ประชุมกันเพื่อทำสังฆกรรมหรือพิธีกรรมทางศาสนาค่ะ ก็จบกันไปแล้วค่ะสำหรับการเรียนรู้คำศัพท์จากเรื่องอาหารดีชีวีมีสุข อย่าลืมนะคะ พรุ่งนี้เราจะมาอ่านเนื้อเรื่องอาหารดีชีวีมีสุขพร้อมๆกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ